คุณแม่แชร์เรื่อง สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องคุณแม่แชร์เรื่องก็นำเสนอนะคะ วิธีการเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ เข้าหรือยังนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเช็คยังไงนะคะ จะพาไปติดตามค่ะ ก่อนไปติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก็เป็นคำถามจากคุณแม่ๆหลายๆท่านนะคะ ที่ต้องการทราบวิธีเช็คสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ คำถามจากคุณแม่หลายท่านว่าวิธีเช็คว่าเงินเข้า เช็คที่ไหนนะคะ มีปัญหาติดต่อที่ไหน เงินอุดหนุนเด็กจะได้รับเดือนไหนวันไหน เงินอุดหนุนเข้าหรือยังนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยๆในช่องของคุณแม่แชร์เรื่องนะคะ คำถามที่คุณแม่ๆถามมานะคะ บางข้อนะคะ หรือว่าบางคำถามที่ตอบได้นะคะ ก็จะพยายามตอบไปนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้ทราบ แต่ว่าคำถามไหนที่ตอบไม่ได้จริงๆนะคะ รบกวนสอบถามนะคะ รายละเอียดตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ วิธีเช็คสิทธิ์นะคะ ในการลงทะเบียนก็หลังจากที่เราได้ยื่นเอกสารลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ณ สำนักงานเขต หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือว่าที่เทศบาลนะคะ ที่เราเคยได้ไปลงทะเบียนเอาไว้ โดยจะมีการติดประกาศนะคะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณานั้นนะคะ ทางจุดลงทะเบียนจะมีการแจ้งให้รับทราบต่อไปนะคะ แต่ถ้าหากต้องการสอบถามว่าเงินจะเข้าวันไหนอะไรยังไงนะคะ โทรติดต่อสอบถามที่ศูนย์ปฏิบัติการ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือชื่อย่อนะคะ พมจจุด หรือนะคะติดต่อสอบถามที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ด ต่อ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หรือจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือสังคมนะคะ โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งเบอร์นี้สามารถโทรสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ หรือนะคะ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เลขที่ สองห้าห้า ถนนราชเทวี เขตพญาไทกรุงเทพ โทร ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หก หก เก้า สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ หก แปด หก เก้า เจ็ด ถึง แปด หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นให้ไว้นะคะ ซึ่งท่านที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ในวันและเวลาราชการ ก็ฝากคุณแม่ๆนะคะ ที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเช็คสิทธิ์ของเรานะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างต้นได้เลยนะคะ คุณแม่แชร์เรื่องนะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ